ฮัลโหลจ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะบีมีข่าวดีจะบอกนะคะสาวๆนะคะที่อยากจะผิวสวยนะคะ ทานคอลลาเจนมาหลายตัวแต่ว่าไม่ถูกใจสักทีนะคะ บีมแนะนำคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะ คอลลี่ เจ คอลลาเจนกล่องนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่มีปริมาณคอลลาเจนที่เหมาะกับร่างกายที่สุดนะคะ คือในหนึ่งซองเนี่ยจะมีคอลลาเจนมากถึง ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะกับร่างกายนะคะบอกเลยนะคะว่ายืนหนึ่งเรื่องผิวนะคะ ย้ำว่ายืนหนึ่งเรื่องผิวนะคะ ใครที่มีปัญหาริ้วรอยแก่กว่าวัยนะคะ มีริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวแห้งกร้าน ผิวขาดน้ำ ขาดการดูแลนะคะ บีมแนะนำคอลลาเจน คอลลี่ เจ คอลลาเจนซองนี้เลยนะคะ ทุกคนในหนึ่งซองมีคอลลาเจนปริมาณที่เหมาะกับร่างกายมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะสามารถละลายในน้ำเย็นได้เลยนะคะ ทุกคนรสชาติอร่อยไม่คาวนะคะ บอกลาคอลลาเจนคาวไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ คือทานไปบอกเลยว่า ผิวดีมากๆค่ะทุกคนแล้วคือทานแบบติดใจแบบถอนตัวไม่ออกเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สารสกัดหลักๆที่โดดเด่นมากๆนะคะ ก็คือจะมี Hydrolyzed Collagen Peptide จากปลาประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นกระจ่างใสชะลอวัยได้ดีมากๆคือบอกแล้วนะคะ ว่าตัวนี้ยืนหนึ่งเรื่องผิวแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ จะมีสารสกัดในตัวของ sea buckthorn นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าซองนี้นะคะทานไปแล้วนะคะ มีวิตามินเพิ่มถึง สิบห้า เท่าคือบอกเลยนะคะ ว่าดีกว่าคอลลาเจนทั่วไปสุดๆ ไม่คาวรสสตรอเบอรี่ดีสุดๆค่ะทุกคนใครที่ อยากจะผิวสวยผิวใสผิวอิ่มน้ำนะคะ บีมแนะนำตัวนี้ที่สำคัญมากกว่านั้นช่วยในเรื่องของกระดูกข้อต่ออีกด้วย